มาดู Mazda CX-3 คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถ Mazda CX-3 เบนซินลูกค้าเข้ามา service หลายอย่างนะครับ มีล้างหัวฉีด ล้างวาล์วไอดี แล้วก็ service เช็คระยะด้วย ลูกค้าคันนี้เป็นลูกค้าผู้หญิงนะครับ ใช้รถมานานแล้วประมาณ 100,000 กิโล อยากจะรู้ว่ารถเนี่ยแรงม้ามีอยู่เท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับรถใหม่ป้ายแดง แต่ไหนๆก็มาถึง FEELIQ แล้วนะครับ ลูกค้าก็จัดไปครับ Remap ECU แต่ใช้น้ำมันเป็นแก๊สโซฮอล์95 ธรรมดา ตัวเครื่องยนต์ไม่ได้มีการ modify ใดๆนะครับ ยังมี header เดิม cat เดิมอยู่ ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มจูนไปแล้วนะครับ คันนี้แรงม้าเดิมอยู่ที่ 127 แรงม้านะครับ ตอนนี้กำลังไล่เคลียร์อยู่ เพราะว่าที่ร้านจะจูนคันต่อคันนะครับ ไม่ได้มีการโยนไฟล์เหมือนกันเข้าไป เพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลาหน่อย ด้วยที่รถคันนี้วิ่งมาเยอะแล้วนะครับ ประมาณแสนกิโลก็อาจจะมี header cat ตันบ้างนะครับ มาดูกันว่าจะได้แรงม้าจบที่เท่าไหร่
คันนี้ CX3 2.0 นะครับ เดิมๆ จูนน้ำมัน 95 รถไม่ทำอะไรเลย ก็ได้แรงม้ามาอีก 6 ตัวนะครับ จาก 127 เป็น 133 นะ ต้นนะครับก็ดีขึ้นหมดเลย ต้นกลางเนี่ย แต่อยู่บน dyno ตรงนี้คันเร่งร้อยไม่ได้นะครับ จะเหยียบได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าการแตกต่างในการ response คันเร่งน้อยๆ ก็ยังชัดเจนครับ แล้วก็ช่วงกลางปลายนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะ ช่วงนี้แรงม้าเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะมาก แล้วก็รอบเปิดไปได้ถึง 7,000 ครับ ช่วงประมาณ 5,000 กว่าขึ้นมาเนี่ย ปลายเร็วขึ้นแน่นอนชัดเจนครับแบบนี้